สาม
ฮึบ ทิปป๊าบ น้ำเย็นๆนะคะลูก วันที่2ของการล้างพิษ สิ่งที่ลูกจะขาดไม่ได้ คือน้ำเย็นๆให้ได้3ลิตรนะ ถ้าลูกไม่ทำอย่างนั้นน่ะ ไตที่หนูกำลังทำงานหนักๆแล้วทำมาตลอดอ่ะ มันจะไม่คายสิ่งที่เป็นพิษของหนูออกมานะลูกนะ วันที่2ของการกินผลไม้นะลูก แม่หน่องเนี่ยใช้อันนี้ลูก ทุเรียนนะ ถ้าเรางบน้อย เราใช้กล้วย กล้วยแตงโมส้ม ส้มสำคัญมากนะลูกนะ โอโซน ส้มแม่ไปไหน ตับทำงานหนักมาก หนูกินทุกอย่างที่ไม่ดีมันไปอยู่ในตับหมดเลยลูก ทีนี้ ล้างพิษเพื่ออะไร เพื่อให้ หนูไม่ท้องผูกนะลูก กินผลไม้ตามที่แม่สอนไปนะลูก น้ำ2แก้วเย็นๆ ตื่นมาปุ๊บกินน้ำแก้ว กิน2แก้วเลย เสร็จแล้วปุ๊บ หนูหิวผลไม้นะ หนูกินน้ำเย็นๆอีก2แก้วก่อน ทิ้งไว้ในร่างกาย เสร็จแล้วกินผลไม้ให้อิ่ม ผลไม้ที่แม่แนะนำ กล้วยแตงโมส้มอย่าขาดนะลูกนะ ผักอย่าเพิ่งกิน เครื่องปรุงต่างๆอย่าพึ่ง ข้าวอย่าพึ่ง หยุดก่อน วันที่2เป็นไงบ้าง เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างลูก วันนี้ผ่านมาได้ไหม ถ้าหนูผ่านไม่ได้ กินไป1วันก็ได้ลูก และวันที่2หนูก็ใช้ชีวิตปกตินะ แต่ถ้าทำได้เก่งมากนะ วันที่2ลูกจำไว้ ลูกจะอยู่ได้ด้วยผลไม้ที่มีแป้ง คือกล้วย กล้วยนะลูกนะ กล้วยทุเรียน แล้วก็ขนุน อันนี้จะทำให้หนูทนอยู่กับมันได้ และล้างพิษได้ในส่วนที่ไม่ต้องเอาของที่ เช่นไขมัน น้ำตาลที่แปรรูป ของแปรรูปนะเข้าร่าง เพราะฉะนั้นหนูอยู่ได้ด้วยผลไม้ หนูดูผลไม้แม่หน่อง
ตืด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 
นะ ตามนี้เลยลูกนะ ผลไม้ตามฤดูกาลยิ่งทำให้มีสารอาหารมากขึ้นนะลูกนะ ขอเป็นกำลังใจให้ลูกล้างพิษในวันที่2ให้ได้นะลูกนะ น้ำเย็นๆ3ลิตรอย่าได้ขาด ถามว่ากินทั้งวันไหมจิบมันไปเรื่อยๆ แต่ก่อนจะกินผลไม้ครึ่งชั่วโมงกิน2แก้วก่อนนะลูกนะ อย่ากินผลไม้เกิน6โมงเย็นนะคะ ขอให้จบที่6โมงเย็นนะลูกนะ วันนี้เท่านี้นะ ไม่โชว์อาหารนะ เพราะจะสอนให้หนูกินผลไม้ครับ